ลูกสาวผู้ใหญ่ที่ใครๆก็ต้องรู้จัก ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านชื่อพิมพ์ เติบโตมาในครอบครัวที่ใครในหมู่บ้านก็ต้องรู้จัก พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านมาหลายสมัย แม่เป็นแกนนำกลุ่มสตรี บ้านตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน หลังใหญ่ รั้วสูง ใครผ่านก็ต้องเหลียวมอง ตั้งแต่เด็กพิมพ์คุ้นชินกับการที่ผู้ใหญ่ยิ้มให้ ชาวบ้านพูดเพราะ และเพื่อนๆต้องยอมตาม พิมพ์อยากนั่งตรงนี้ ทุกคนก็ขยับ พิมพ์ไม่ชอบแบบนี้ คนอื่นก็ต้องเปลี่ยน เธอโตมาเป็นสาวสวย แต่งตัวดี เสื้อผ้าใหม่ไม่ซ้ำงาน พูดจาฉะฉาน เสียงดังฟังชัด เวลาเดินในตลาด ใครๆก็ทัก อ้าว ลูกผู้ใหญ่ พิมพ์ยิ้มรับด้วยความภูมิใจ ใช่ค่ะ บ้านหนูเอง เธอพูดเหมือนมันเป็นตำแหน่งติดตัว งานบุญงานวัด พิมพ์มักยืนสั่ง โต๊ะนี้เอาไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพ่อหนูจะมาดู ใครได้ยินก็รีบทำตาม ป้าคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อน พูดเหมือนเป็นเจ้าของวัด เพื่อนอีกคนถอนหายใจ ก็ลูกผู้ใหญ่นี่นา พิมพ์เริ่มมีนิสัยขี้อวดชัดขึ้น อวดของใหม่ โทรศัพท์รุ่นนี้พ่อหนูเพิ่งซื้อให้ อวดเส้นสาย เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพ่อคุยให้ อวดความเหนือกว่า ถ้าไม่ใช่บ้านหนู งานนี้ไม่เรียบร้อยหรอก เพื่อนบางคนฟังแล้วเงียบ บางคนฝืนยิ้ม พิมพ์เก่งจังรู้ไปหมด แต่ในใจกลับคิดอีกอย่าง แม่ค้าคนหนึ่งพูดเบาๆ ซื้อของก็ซื้อ แต่ชอบพูดข่ม อีกคนเสริม จะกล้าพูดอะไร เดี๋ยวมีเรื่องกับผู้ใหญ่ ในบ้าน พ่อมองลูกสาวด้วยความเอ็นดู พิมพ์พูดเบาๆหน่อยก็ได้ลูก โถพ่อ หนูก็พูดเรื่องจริง พิมพ์ตอบ ใครๆเขาก็ต้องเกรงใจบ้านเราอยู่แล้ว แม่หัวเราะ ลูกเรานี่มั่นใจเกิน แต่ก็ไม่ได้ห้ามจริงจัง พิมพ์ยิ่งคิดว่าตัวเองไม่ผิด วันหนึ่งในตลาด เธอพูดเสียงดัง ของแบบนี้คนบ้านธรรมดาเขาคงไม่ซื้อหรอก เด็กสาวอีกคนหน้าเจือน เพื่อนกระซิบ พิมพ์ พูดเบาๆหน่อย ทำไมต้องอายอะไร พิมพ์สวน หนูพูดความจริง คำว่าความจริงของเธอกลายเป็นมีดบางๆที่บาดใจคนฟังโดยไม่รู้ตัว ชาวบ้านเริ่มเอื่อม เห็นหน้าแล้วอยากเลี่ยง พูดหนึ่งคนอื่นต่ำกว่า แต่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ เพราะไม่อยากมีเรื่องกับผู้ใหญ่บ้าน แม้แต่เด็กๆยังรู้ อย่าไปเถียงพิมพ์ เดี๋ยวพ่อเขามีเรื่อง พิมพ์ได้ยินบ้าง แต่ไม่เคยคิดว่ามันคือปัญหา สำหรับเธอ นี่คือสิทธิ์ของคนที่เกิดมาถูกที่ถูกบ้าน คืนนั้น พิมพ์ยืนมองหมู่บ้านจากระเบียงบ้านใหญ่ เกิดเป็นลูกผู้ใหญ่ก็ดีแบบนี้แหละ เธอพึมพำ โดยไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังรอยยิ้มและความเกรงใจของชาวบ้านกำลังมีความอึดอัดสะสมเงียบๆ และวันหนึ่งมันจะไม่เงียบอีกต่อไป ตอนที่หนึ่งจบลงตรงที่ ลูกสาวผู้ใหญ่ยังเชื่อว่า การอวดคือความภูมิใจ และการที่ใครๆต้องยอมคือเรื่องปกติ โดยไม่รู้เลยว่า ความรู้สึกของคนทั้งหมู่บ้านกำลังเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่จริงจัง อวดจนคนอื่นต่ำลงโดยไม่รู้ตัว หลังจากพิมพ์เริ่มเป็นที่รู้จักไปทั้งหมู่บ้าน นิสัยขี้อวดของเธอก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่อวดของหรืออวดเส้นสาย แต่เริ่มอวดด้วยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างไม่รู้ตัว งานบุญวันพระที่วัด พิมพ์เดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าใบใหม่ ใครๆก็เห็น กระเป๋าใบนี้แพงนะ หนูซื้อมาจากในเมือง เธอพูดเสียงดัง เพื่อนคนหนึ่งยิ้มฝืน สวยดีนะพิมพ์ ก็แน่นอน คนอย่างหนูจะใช้ของธรรมดาได้ยังไง คำพูดนั้นทำให้เด็กผู้หญิงอีกคนที่ยืนใกล้ๆ ก้มหน้าลงเงียบๆ งานศพบ้านท้ายหมู่บ้าน พิมพ์นั่งคุยกับเพื่อน สงสารเนาะ บ้านเขาจน งานก็เลยเรียบๆ เพื่อนกระซิบ พิมพ์ พูดแบบนี้ไม่ดีมั้ง ก็เรื่องจริงไหมล่ะ ถ้าพ่อหนูเป็นผู้ใหญ่ งานคงดีกว่านี้ คำว่าเรื่องจริงของพิมพ์ กลายเป็นคำแทงใจคนฟังโดยไม่รู้ตัว เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านเริ่มรู้สึก เวลาอยู่ใกล้พิมพ์ เหมือนเราเป็นคนไม่มีค่า เด็กผู้ชายคนหนึ่งบ่นกับเพื่อน เออ กูไม่อยากไปนั่งใกล้เขาแล้ว อีกคนตอบ เพื่อนบางคนเริ่มถอยออกมาเงียบๆ บางคนยังฝืนยิ้ม เพราะไม่อยากมีปัญหา พิมพ์เก่งจัง รู้จักคนใหญ่คนโต คำชมที่ฟังดูเหมือนชื่นชม แต่ในใจเต็มไปด้วยความอึดอัด วันหนึ่งในงานวัด พิมพ์พูดเสียงดัง ถ้าไม่มีบ้านหนูช่วย งานนี้คงไม่รอดหรอก เด็กผู้หญิงอีกคนสวนเบาๆ ทุกคนก็ช่วยกันนะพิมพ์ พิมพ์หัวเราะ ช่วยแบบบ้านๆนะนะ เด็กคนนั้นหน้าแดง น้ำตาคลอ แต่ไม่กล้าพูดอะไร เด็กและวัยรุ่นในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกด้อยค่ากับคำพูดเล่นๆของพิมพ์ เขาคงไม่ตั้งใจหรอก บางคนปลอบตัวเอง แต่ทำไมมันเจ็บทุกครั้ง อีกคนคิดเงียบๆ ในบ้าน ผู้ใหญ่บ้านเริ่มได้ยินเสียงบ่นจากชาวบ้าน ผู้ใหญ่ครับ ลูกสาวพูดแรงไปหน่อยนะ ใครคนหนึ่งพูดอย่างเกรงใจ ผู้ใหญ่บ้านหัวเราะ เด็กมันก็พูดไปงั้นแหละ ไม่ได้คิดอะไร แต่เด็กบางคนเสียใจนะครับ โอ้ย เรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวก็ลืม ผู้ใหญ่บ้านเข้าข้างลูกโดยไม่รู้ตัว แม่ของพิมพ์เองก็พูด พิมพ์แค่มั่นใจในตัวเองไม่ได้ดูถูกใคร พิมพ์ยิ่งคิดว่าตัวเองไม่ผิด วันหนึ่งเพื่อนสนิทของพิมพ์ ชื่อแป้ง พูดตรงๆ พิมพ์ บางทีคำพูดพิมพ์มันแรงนะ พิมพ์เลิกคิ้ว แรงยังไง หนูพูดความจริง แต่ความจริงของพิมพ์มันทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำ พิมพ์หัวเราะ ก็ถ้าเขาต่ำจริง จะให้หนูพูดโกหกเหรอ คำนั้นทำให้แป้งเงียบไป ตั้งแต่นั้นแป้งเริ่มถอยห่าง ทำไมแป้งไม่ค่อยมาเล่นกับหนู พิมพ์บ่น เขาคงอิจฉามัน พิมพ์คิดเองโดยไม่เคยถามใจใคร
เด็กบางคนเริ่มไม่มางานรวมกลุ่ม ไปทำไม เดี๋ยวก็โดนเปรียบ เสียงบ่นดังขึ้นเงียบๆ แต่ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าพิมพ์ เพราะรู้ว่าเธอคือ ลูกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเริ่มได้ยินเสียงบ่นมากขึ้น แต่ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องเล็ก เด็กมันก็พูดกันไป เดี๋ยวโตขึ้นก็รู้เอง เขาพูดกับเมีย แต่ฉันว่าลูกเราน่าจะพูดให้นุ่มลงนะ แม่เตือนเบาๆ ไม่เป็นไรหรอก คนอื่นต้องเข้าใจลูกเราบ้าง การเข้าข้างนั้นทำให้พิมพ์ไม่เคยได้ยินคำว่า พอ จากคนในบ้าน คืนนั้นพิมพ์นั่งดูรูปตัวเองในโทรศัพท์ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา เธอคิด หนูแค่พูดในสิ่งที่เป็น โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดเล่นๆของเธอกำลังสร้างกำแพงบางๆ ระหว่างตัวเธอกับคนทั้งหมู่บ้าน กำแพงที่ไม่ได้ดัง ไม่ได้แตกทันที แต่กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ จากความรู้สึกด้อยค่าของคนอื่นที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา และตอนที่สองจบลงตรงที่ ลูกสาวผู้ใหญ่ยังเชื่อว่า การอวดคือความจริงใจ โดยไม่รู้เลยว่า ความจริงบางอย่าง ถ้าพูดโดยไม่คิดถึงใจคนฟัง มันสามารถทำให้คนทั้งหมู่บ้านรู้สึกเล็กลงได้พร้อมๆกัน
วันที่คำว่าลูกผู้ใหญ่ไม่ช่วยอีกต่อไป เหตุการณ์มันเริ่มจากเรื่องที่ดูเหมือนเล็ก แต่ต้องอาศัยแรงคนทั้งหมู่บ้าน การซ่อมฝายกั้งน้ำท้ายหมู่บ้านที่พังจากน้ำหลาก ถ้าไม่รีบช่วยกัน น้ำจะไหลเข้าทุ่งนาเสียหาย ผู้ใหญ่บ้านประกาศเรียกประชุมที่ศาลาวัดตั้งแต่เช้า ชาวบ้านทยอยมา บ้างถือจอบ บ้างถือเสียม บ้างพาเด็กมาด้วย พิมพ์มาถึงช้ากว่าใคร แต่เดินเข้ามาเหมือนทุกสายตาต้องรอ เดี๋ยวจัดทีมให้เรียบร้อยนะ งานแบบนี้ต้องฟังคนมีประสบการณ์ เธอพูดเสียงดัง ชาวบ้านมองหน้ากันเงียบๆ ลุงคำที่ทำฝายมาตลอดชีวิตพูดขึ้น เอาง่ายๆ แบ่งคนลงน้ำ คนขนหิน คนผสมปูน พิมพ์ส่ายหน้า ไม่เอาแบบนั้น เดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเสียเวลา ทำตามที่หนูบอกดีกว่า พ่อหนูเห็นด้วยแน่ คำว่าพ่อหนูทำให้หลายคนเม้มปาก ผู้ใหญ่บ้านไอแห้งๆ เออ ก็ลองฟังความเห็นหลายๆทางก่อน พิมพ์สวนทันที พ่อ หนูดูแลเองได้ เรื่องแค่นี้ เสียงเริ่มอื้ออึง ชาวบ้านบางคนเริ่มไม่พอใจ แป้งที่ยืนอยู่ข้างๆกระซิบ พิมพ์ ฟังคนอื่นบ้างก็ได้ ไม่ต้องห่วงหรอกแป้ง หนูรู้ว่าอะไรดีที่สุด พิมพ์ตอบห้วน พอเริ่มทำจริง แผนของพิมพ์ไม่ work คนลงน้ำไม่พอ คนขนหินงงว่าเอาไปวางตรงไหน พิมพ์ เอาหินไปทางนี้ไหม ลุงคำถาม ไม่ต้องค่ะ ทำตามที่บอกสิ พิมพ์ตอบเสียงแข็ง เวลาผ่านไป น้ำเริ่มซึม ฝายยังไม่แน่น เสียงบ่นเริ่มดัง ทำไมไม่ฟังลุงคำ เสียเวลาเปล่า มัวแต่สั่ง พิมพ์ได้ยินแต่ทำเป็นไม่สนใจ ใครไม่พอใจก็ไม่ต้องทำ เธอพูดลอยๆ ประโยคนั้นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ลุงคำวางจอบ งั้นลุงไม่ทำแล้ว ทำมาตั้งกี่สิบปี ไม่เคยมีใครมาสั่งแบบนี้ ป้าแสงเสริม ฉันก็พอ ไม่ใช่แรงงานรับคำสั่งใคร คนเริ่มทยอยถอยออกอย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงเถียง ไม่มีโวยวาย แต่ความเงียบนั้นหนักอึ้ง พิมพ์ยืนงง ทำไมไม่ทำต่อ ไม่มีใครตอบ แป้งมองพิมพ์ พิมพ์ เขาไม่ได้เกรงแล้ว พิมพ์หน้าแดง พ่อ เธอหันไปเรียก ผู้ใหญ่บ้านยืนอึ้ง เขาเห็นสายตาชาวบ้านที่ไม่เหมือนเดิม พิมพ์ พอเถอะ ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการ แต่ พอ เสียงผู้ใหญ่บ้านครั้งนี้หนักแน่นกว่าที่เคย พิมพ์เงียบไป ฝายวันนั้นซ่อมไม่เสร็จ ต้องเลื่อนออกไปเพราะแรงคนไม่พอ ข่าวแพร่เร็ว ลูกผู้ใหญ่สั่งเต่งจนงานพัง คราวนี้ไม่กลัวพ่อแล้ว ถ้าไม่เคารพกันก็ไม่ต้องช่วย ครั้งแรกในชีวิต พิมพ์ถูกเมิน เวลาเดินผ่านตลาดไม่มีใครทัก ไม่มีใครยิ้ม เด็กบางคนหัวเราะเบาๆ เมื่อเธอเดินผ่าน เมื่อก่อนใครๆก็เอาใจ พิมพ์คิด ทำไมวันนี้ไม่มีใครฟัง เธอไปหาเพื่อน แป้ง ไปกินน้ำกัน แป้งลังเล วันนี้ไม่ว่าง เมื่อก่อนเธอไม่เคยปฏิเสธ เมื่อก่อนพิมพ์ก็ไม่เคยฟังใครเหมือนกัน แป้งตอบเบาๆ แต่ชัด พิมพ์เจ็บแต่เถียงไม่ออก เสียงนินทาเริ่มดังขึ้นโดยไม่กลัวพ่อ ผู้ใหญ่เลี้ยงลูกยังไง อำนาจใช้ได้แต่ใจคนใช้ไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเต็มหู ชื่อเสียงที่สั่งสมมานานเริ่มสั่นคลอน เขานั่งเงียบทั้งคืน หรือเราจะผิดจริง เขาถามเมีย เราคอยเข้าข้างลูกมากไปไหม เมียถอนหายใจ ฉันก็เคยเตือน แต่เราไม่เคยฟัง วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านเรียกพิมพ์มาคุย พิมพ์ พ่ออยากให้ลูกคิดดู คิดอะไรคะพ่อ วันที่ฝายพัง ลูกใช้ชื่อพ่อสั่งคนอื่น พิมพ์เม้มปาก หนูแค่อยากให้งานออกมาดี แต่ลูกไม่เคยฟังใคร ผู้ใหญ่บ้านพูดตรง อำนาจมันช่วยให้คนเงียบ แต่ไม่ช่วยให้คนเคารพ คำนั้นทำให้พิมพ์นิ่ง พ่อไม่อยากให้ชื่อพ่อเป็นเครื่องมือกดใครอีก พิมพ์น้ำตาคลอ หนูไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะลูกไม่เคยอยู่ในวันที่ไม่มีใครยอม ผู้ใหญ่บ้านตอบ พิมพ์กลับบ้านในวันที่หมู่บ้านดูไกลกว่าที่เคย บ้านหลังใหญ่กลางหมู่บ้านไม่ได้ทำให้เธออบอุ่นเหมือนก่อน คืนนั้นเธอได้ยินเสียงคนคุยกันหน้าบ้าน คราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว ลูกผู้ใหญ่ก็แค่คน ประโยคนั้นดังชัด และเป็นครั้งแรกที่พิมพ์รู้สึกว่าคำว่าลูกผู้ใหญ่ที่เคยเป็นเกราะป้องกันทุกอย่าง วันนี้มันไม่ช่วยอะไรเลย ตอนที่สามจบลงตรงที่พิมพ์เริ่มเข้าใจความหมายของการถูกปฏิเสธ ผู้ใหญ่บ้านเริ่มตั้งคำถามกับการเลี้ยงดูลูก และทั้งคู่ต้องเผชิญความจริงว่าอำนาจอาจทำให้คนยอม แต่ไม่เคยทำให้ใครนับถืออย่างแท้จริง
วันที่คนขี้อวดต้องเผชิญความจริง หลังเหตุการณ์ฝายพัง ชื่อของพิมพ์เงียบลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จากคนที่เดินไปไหนก็มีคนทัก กลายเป็นคนที่เดินผ่านตลาด แล้วมีแต่สายตาเฉยชา ไม่มีคำถาม ไม่มีรอยยิ้ม พิมพ์เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง ทั้งที่ไม่ได้เตี้ยลงเลยสักนิด เช้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่บ้าน พ่อออกไปประชุมอำเภอ พิมพ์ต้องไปตลาดคนเดียว เธอถือเงินไปซื้อของ แต่พอถึงร้านประจำ แม่ค้าคนเดิมพูดเรียบๆ ของหมดจ้ะ ทั้งที่เธอเห็นชัดว่ายังมีอยู่ พิมพ์ยืนงง เมื่อก่อนยังมีให้หนูเสมอ แม่ค้าไม่เถียง ไม่อธิบาย แค่หันไปคุยกับลูกค้าคนอื่น พิมพ์เดินไปอีกร้าน ป้า หนูขอยืมรถเข็นหน่อยได้ไหม ป้าคนนั้นมองหน้าเธอ วันนี้ป้าไม่ว่างนะลูก น้ำเสียงสุภาพแต่ชัดว่าไม่เหมือนเดิม พิมพ์เริ่มใจสั่น เกิดอะไรขึ้น เธอคิด ทำไมไม่มีใครเหมือนเดิมเลย ตอนบ่ายเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปท้ายหมู่บ้าน รถเสียกลางทาง โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ เธอมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ ลุง ป้า พิมพ์เรียก แต่มีแค่เสียงลม ผ่านไปครู่หนึ่งมีชาวบ้านขี่รถผ่าน พิมพ์โบกมือ ช่วยหนูหน่อย รถเสีย คนคนนั้นชะลอรถ มองเธอ ก่อนพูดเรียบๆ พ่อไม่อยู่หรอวันนี้ พิมพ์นิ่ง ไม่อยู่ค่ะ เขาพยักหน้า งั้นก็รอไปก่อนนะ เดี๋ยวช่างผ่าน แล้วขี่รถไป ทิ้งพิมพ์ยืนอยู่กลางแดด น้ำตาคลอ เป็นครั้งแรกที่เธอรู้ว่า ชื่อเสียงพ่อไม่ได้ติดตัวเธอไปทุกที่ เย็นนั้นพิมพ์นั่งอยู่คนเดียวหน้าบ้าน รู้สึกโดดเดี่ยวอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่มีใครแวะ ไม่มีใครเรียกชื่อ มีเพียงเสียงเด็กเล่นไกลๆที่ไม่ใช่เสียงของเธอ วันถัดมาพิมพ์เดินไปวัด หวังจะทำบุญ เธอถือถาดไปวาง แต่ไม่มีใครขยับให้ ไม่มีใครรับ พิมพ์ มานั่งนี่ไหม เสียงหนึ่งดังขึ้น เธอหันไป เห็นแป้ง เพื่อนเก่าที่ยังไม่เคยกลับมาคุยกับเธอจริงๆ ตั้งแต่วันฝายพัง พิมพ์ลังเล ได้หรอ ก็นั่งสิ แป้งตอบเรียบๆ ไม่หวาน ไม่ห่าง แค่มนุษย์คนหนึ่งชวนอีกคนหนึ่งนั่ง ทำไมเธอถึงช่วยหนู พิมพ์ถามเบาๆ ไม่ได้ช่วย แป้งตอบ แค่อยากคุย พิมพ์น้ำตาซึม หนูไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดหนูทำร้ายคนขนาดนี้ แป้งมองหน้าเธอ รู้ตอนนี้ก็ดีกว่าไม่รู้เลย เธอโกรธหนูไหม โกรธสิ แป้งตอบตรง แต่โกรธไม่ได้แปลว่าไม่อยากให้เธอดีขึ้น คำพูดนั้นเหมือนค้อนเบาๆทุบใจพิมพ์ หนูคิดว่าการอวดคือการมั่นใจ มั่นใจไม่จำเป็นต้องเหยียบคนอื่น แป้งพูด เธอไม่ได้ผิดที่เกิดมาบ้านใหญ่ เธอผิดที่คิดว่าคนอื่นเล็กกว่า พิมพ์ก้มหน้า หนูไม่เคยคิดว่าจะไม่มีใครช่วย เพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องช่วยตัวเอง แป้งพูดเรียบๆแต่ชัด พิมพ์เงียบไปนานก่อนพูดเสียงสั่น แล้วหนูควรทำยังไง เริ่มจากฟัง แป้งตอบ ฟังโดยไม่เถียง ไม่อวด และไม่เอาพ่อมาอ้าง พิมพ์พยักหน้า น้ำตาไหลเงียบๆ เป็นครั้งแรกที่เธอได้ฟังคำพูดจริงๆ ไม่ใช่คำเอาใจ ไม่ใช่คำเกรงใจ แต่เป็นคำที่อยากให้เธอเห็นตัวเองตามความเป็นจริง ตอนที่สี่จบลงตรงที่พิมพ์นั่งอยู่ในวัด ท่ามกลางผู้คนที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่หัวใจของเธอเริ่มเปลี่ยน จากคนที่เคยคิดว่าตัวเองสูงกว่าใคร กลายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เพิ่งรู้ว่าการยืนด้วยตัวเอง โดยไม่เหยียบใคร มันยากแต่จำเป็นแค่ไหน
โตเพราะบทเรียน ไม่ใช่เพราะตำแหน่งพ่อ หลังจากวันที่พิมพ์ได้นั่งเงียบๆอยู่ในวัดกับแป้ง วันนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนในใจเธอ ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะโดนด่า ไม่ใช่เพราะถูกสั่ง แต่เพราะเธอเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมาเธอเดินนำหน้าคนอื่นด้วยชื่อพ่อ ไม่ใช่ด้วยตัวเอง เช้ามันต่อมาพิมพ์ตื่นแต่เช้า ออกไปตลาดเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอไม่พูด ไม่อวด ไม่เดินเชิดเหมือนเคย แม่ค้าคนหนึ่งมองเธออย่างระแวง ป้า วันก่อนหนูพูดไม่ดี ขอโทษนะคะ พิมพ์พูดเสียงเบา แม่ค้าชะงัก เออ อืม หนูไม่ได้ตั้งใจให้ใครรู้สึกแย่ แต่หนูผิดจริงๆ แม่ค้ามองหน้าเธอก่อนจะถอนหายใจ รู้ตัวก็ดีแล้วลูก คำนั้นไม่หวาน แต่จริง พิมพ์พยักหน้าแล้วเดินต่อ วันนั้นเธอเดินไปหลายบ้าน ไปพูดคำเดียวกัน ขอโทษค่ะ บางคนเงียบ บางคนแค่พยักหน้า บางคนพูดตรง พูดง่าย แต่จำไว้นะ อย่าทำอีก พิมพ์รับทุกคำโดยไม่เถียง งานบุญครั้งถัดมา พิมพ์มาที่วัดพร้อมไม้กวาด ไม่ได้มาพร้อมคำสั่ง หนูช่วยกวาดตรงนี้ได้ไหม เธอถาม ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเด็กคนอื่นทำ ใครคนหนึ่งตอบ หนูอยากทำค่ะ เธอยิ้ม ไม่อ้างพ่อ ไม่ยืนสั่ง เธอกวาดเงียบๆ เหงื่อไหล แต่ใจเบากว่าที่เคย แปงเดินมาข้างๆ วันนี้ไม่อวดแล้วเหรอ ไม่อวดแล้ว เหนื่อย พิมพ์ตอบตรงๆ แปงหัวเราะเบาๆ แบบนี้แหละ คนถึงจะอยากอยู่ใกล้ ผู้ใหญ่บ้านเองก็เปลี่ยนไป หลังจากเห็นลูกสาวเดินกลับบ้านพร้อมฝุ่นดินติดเสื้อ ไปทำอะไรมา เขาถาม ไปช่วยงานวัดค่ะ ทำไมไม่บอกพ่อ เดี๋ยวพ่อจัดคนไปช่วย พิมพ์ส่ายหน้า หนูอยากทำเอง ไม่อยากให้ใครทำเพราะเกรงพ่ออีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้ผู้ใหญ่บ้านเงียบไปนาน คืนนั้นเขาพูดกับเมีย
เราเลี้ยงลูกผิดไปหน่อยจริงๆ แต่เขากำลังเรียนรู้ เมียตอบ ดีกว่าไม่เคยรู้เลย ผู้ใหญ่บ้านเริ่มวางตัวใหม่ เวลาใครมาบ่นเรื่องพิมพ์ เขาไม่แก้ตัวแทนลูกเหมือนก่อน ถ้าลูกผมทำไม่ดี บอกมาได้เลย เขาพูดตรงๆ ตำแหน่งผมไม่ได้ให้สิทธิ์ใครดูถูกใคร คำพูดนั้นเริ่มเปลี่ยนสายตาชาวบ้าน พิมพ์เองเริ่มช่วยงานชุมชนโดยไม่เอาหน้าออก ไม่โพสต์ ไม่พูดว่าตัวเองทำอะไร พิมพ์ วันนี้ช่วยขนของหน่อย ได้ค่ะ ไม่มีคำว่า เดี๋ยวพ่อหนูจัดการอีกต่อไป เด็กๆเริ่มกลับมาคุยกับเธอ พิมพ์ วันนี้มาเตะบอลไหม มาได้หรอ เธอถาม มาเถอะ ตอนนี้พิมพ์ไม่เหมือนเดิมแล้ว คำนั้นทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา เย็นวันหนึ่งพิมพ์เดินผ่านตลาด ได้ยินคนคุยกัน ลูกผู้ใหญ่เปลี่ยนไปเยอะนะ ไม่อวดเหมือนก่อน แบบนี้น่านับถือกว่า เธอไม่ได้ดีใจจนลอย แต่รู้สึกอบอุ่นอย่างเงียบๆ คืนหนึ่ง พิมพ์นั่งคุยกับพ่อ พ่อ หนูเคยคิดว่าคนจะเคารพหนู เพราะหนูเป็นลูกผู้ใหญ่ แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่า คนจะเคารพเรา เพราะเราเคารพเขาก่อน ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า พ่อก็ได้บทเรียนเหมือนกัน บทเรียนอะไรคะ ตำแหน่งมันหมดวาระได้ แต่คำสอนที่ไม่ดีมันติดลูกไปตลอดชีวิต พิมพ์ก้มหน้า หนูขอโทษที่ทำให้พ่อเสียชื่อ ไม่เป็นไร ผู้ใหญ่บ้านตอบ พ่อดีใจที่ลูกโต ตอนจบของเรื่องนี้อาจไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครยกย่องพิมพ์ว่าเป็นคนดีเลิศ หมู่บ้านยังเหมือนเดิม บ้านพิมพ์ยังหลังใหญ่เหมือนเดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไป ผู้คนเริ่มพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มจริงๆ ไม่ใช่รอยยิ้มเกรงใจ และลูกสาวผู้ใหญ่ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดในชีวิต ว่าความแน่เคารพไม่ได้มาจากการอวด ไม่ได้มาจากชื่อพ่อ หรือบ้านหลังใหญ่ แต่มาจากการวางตัว จากการฟัง และจากหัวใจที่เห็นค่าคนอื่น เท่ากับเห็นค่าตัวเอง และนั่นคือการโตที่แท้จริง ไม่ใช่โตเพราะตำแหน่งพ่อ แต่โตเพราะบทเรียนชีวิตที่ต้องเจอด้วยตัวเอง